เอ้ยหัวมีเนื้อเดี๋ยวพี่ให้ดูเอ้ย หัวมีเนื้อหัวมีเนื้อ เขาถามว่าพูดอะไรspeak ไทยครับ speak ไทย ไทยแลนด์ เอาปาติก้า <laughs> สวัสดีคุณอภิกรนะครับ อะไรพี่พูดผิดเหรอ พี่พูดผิดเหรอ ได้ทีหนึ่งแล้วก็โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ ผมไม่รู้นะมันอันนี้ผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะทุกคนขอไลค์กันนะผมก็เลยขอตามเขาแต่ผมไม่รู้ว่า มันอะไรยังไงนะจริงๆแล้วอะเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนพี่แนน ผมคนดูเยอะมากๆเลยนะพี่เยอะกว่านี้เยอะเลยอะเมื่อก่อนผมหันมาก็300 400หันมานะหันมาหลัก3หลัก4ทั้งนั้นเลยแต่ว่าไลค์ไม่ค่อยมี แต่ผมก็ไม่ดูอะไรนะผมก็ดูมีคนเข้ามาดูเยอะเว้ยเรามีกำลังใจอะไรประมาณนี้พี่ไม่ได้สนใจไลค์เลย <laughs> แค่พูดไม่ผิดครับพูดถูกทุกอย่าง <laughs> ขอบคุณครับ บอกบ่อยๆค่ะว่าตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ที่ประเทศไทยภูเก็ตใช่ใช่ from Thailand ภูเก็ตฉันหิวฉันหิว อะไรมาคอนเจ็ดสี อะไรนะ lobster yes <laughs> lobster lobster noodle อยู่เขาเอง lobster lobster สวัสดีคุณเชฟนิ้งหนิงสวัสดีครับเพิ่งเลิกงานมาหิวข้าวอยู่ร้านกินได้ <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ก็ทอดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมผัดแล้วนะ ถูกหรือเปล่าเนี่ย Now Chef Live Stream from Phuket Thailand Yes ขอบคุณพี่แนนครับขอบคุณมากๆครับถ้าเชฟได้ไลค์เยอะช่องจะดันเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากๆครับ ล้มอย่างที่ผมบอกครับพี่แนนหายนะผมว่าหายในความรู้สึกของผมอะเยอะด้วยหายไปเยอะเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าโอเคอยู่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนพี่ ก็อย่างที่ผมคิดนะครับธรรมดา หลายๆอย่างกอบกันครับ โอ้ยได้สักพันไลค์เลยพี่ <laughs> โอ้ของสำหรับผมนะพี่ถึง50เนี่ยก็ถือว่าโหระดับโอเคแล้วครับ มีเคยได้ถึง100ครับแต่โอ้โห ไม่มีถึง200ครับ150จะไม่ถึงเลย100กว่า นี่นะครับกุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับ เฮ้ย V2 ไม่มาที
กัดกัดไหม
นี่ครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว มีกรอบครับกุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับ